หนีอุ้ยสูงขาวพนันแหล่จังอย่างนี่ถอยสิเอาลูกคอย
ได้ลูกเอามาดู
มันหลามา ลูกกู
ใส่ เนี่ยบ่
เออ
สวัสดีค่ะปู
มาปูมาดากยัง นี่ลูกกูสิบเอ็ดขวบ
สิบเอ็ดขวบท่อกันเอาวัดดีกันเราล่าสุด
ดีครับ
ไม่ได้วัดดีมึงสลอ เออ
ซอรอ
อุ้ยดังแฮกก็มึงว่าอีกเว้ย
ปาดแท้
ยาถอ
มึงเสียงโต๊ะเมื่อกี้ดังแห้งก็เสียงเหยียบกระเดื่องหมดเลยกูเบิ่งขึ้น
นี่ นี่ห้านี่
มือไปตะกูกอดบ่เนาะ
มึงจะไม่ได้อย่าง ลูกกู กูบอกเลย
ไม่
ลูกกูนะ กูบ่ให้เอาเมีย
เอาก็สิมาให้เอาเมีย
เอาผัวเท่านั้น
ว้า แม่ตีผู้ชายต้องเอาเมียตัวเนาะ
แม่นบ่
เออแต่กูเป็นกระเทยกูยังเอาเมีย
ตี